นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบ้านให้ดูก่อนทำความสะอาดนะคะ ยายพรมาหาเก็บยานางไปแกงหอย นี่นะคะ สภาพเดี๋ยวเข้าไปพาไปดูข้างในนะคะ เมื่อเช้าถ่ายเครื่องเก่าอันนี้ใช้เครื่องใหม่แล้วนะคะ นี่บ้านยายตะ2 ปี พอดีเดะเลยนะคะ เมื่อกี้ พวกนี้มันอยู่ในบ้านเนาะนี่ยาย พาลูกชายเอาออกมา แล้วก็ยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวถ่ายก่อนสภาพตอนนี้ กับสภาพตอนที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะเนี่ย ยายก็จะปิดไว้อย่างนี้ กระเป๋ายังไม่ได้รื้อนะคะ พอดีเมื่อกี้ยายไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ยยายจะเอาพวกผ้าตัวเนี้ย คลุมโซฟาคลุมอะไรไว้เนาะเนี่ย คลุมไว้อย่างเงี้ย นี่สภาพ นี่นะคะ นี่คือบ้านยายตะบ้านหลังเล็กๆ อันนี้ห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำยายถ่ายให้ดูเนาะ ถ้า FC คนเก่าก็เห็นแล้วก็ ผ่านๆนะคะ FC คนใหม่ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้ห้องน้ำ เนาะ ห้องน้ำรับแขกนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำ ไปงมหอยเพิ่งมา <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าพอดีมาคนเดียว ส่วนอันนี้ก็ ดูหนูเนื้อกัดสายไฟไม่รู้เข้ามาทางไหน เข้ามาแล้วเขาออกไม่ได้ หรือว่ายังไงมากัดประตูใหญ่ ประตูนี้มันสูงหน่อย ดูนี่ มาเล็มกัด ประตู เนาะ ส่วนอันนี้ก็ครัวนะคะ ครัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาลุยกัน ทำความสะอาดกัน อันนี้ก็ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง เนาะ นี่ สปงสปายมี <laughs> นี่ครัว นี่ครัวนะคะ ดู สภาพ2 ปีเต็มๆเลยเพื่อนๆ นี่ดู2 ปีเต็มๆนะคะ ดูหนูมันมากัดเนี่ยยายใช้ครัวไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องไปซื้อสายมาใหม่ มา สายน้ำทิ้งอะเนาะ นี่อันนี้ โชคดีนะนี่ เดี๋ยวยายไปหาซื้อมาใหม่เนี่ย ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะเนาะนี่ได้ผ้าตัวนี้แต่ก่อนปี อันนี้ FC ให้ยายมา ปีก่อนๆมาโอ้ยต้องมาทำความสะอาดอย่างแรงเลย อันนี้ดีหน่อยเนี่ย ไม่ต้องเนี่ย ไม่ต้องถูมาก เนาะนี่ มาถึงก็ยกใหญ่เลยเนาะ นี่ก็พวกน้ำกิน อันนี้พวกไอ้ยายเอาหม้อเอาไหไว้ในนี้เนาะ หม้อมืออะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ทำกับข้าวไม่ได้หรอก เพราะว่า มันทำได้อยู่แต่ว่าล้างก็ต้องไปล้างนอกบ้านเดี๋ยวไปกินบ้านยายพร เนาะ ไป ก็มา ลูกชายยายรอทำความสะอาดอยู่ไหนนะ นี่นะ มาตรงนี้ก็ นี่ห้องเมื่อกี้ห้องน้ำ นี่ยายจะปิดไว้อย่างนี้เนาะ นี่ ปิดไว้แบบนี้ นี่ก็ห้องรับแขกเนาะ นี่ แล้วก็รื้อออกจะไปซักก็ซักไม่ได้อีก ไอ้นั่นก็ขาดเหมือนกัน ท่อน้ำทิ้งของ เครื่องซักผ้านะ ไป ทีนี้ก็ไปห้องนอน ห้องนอน <laughs> เมื่อคืนมาเปิดครึ่งหนึ่งนอนเมื่อวาน นี่นะ ลูกชายยายซักผ้าห่มไว้ให้ ซักผ้าปูที่นอน เอ้ย ผ้าปลอกหมอน ซักปลอกหมอนกับผ้าห่มไว้ให้ยายก็เปิดไปครึ่งหนึ่ง นอนครึ่งหนึ่งเมื่อคืนเนาะ เดี๋ยวเนาะ <laughs> นอนครึ่งหนึ่ง นี่ก็คือห้องนอนนะคะเพื่อนๆ นอนหนาวเมื่อคืนหนาวเว้ย ดูดิยายจะรื้อ เดี๋ยวจะเก็บกวาด นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำ โอ้ย ตาชั่ง สกปรกหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็มาทำความสะอาดกัน นี่ เนาะ นี่แหละบ้านยายเล็กๆ แค่มาอยู่แค่ 4 เดือนเอง เอาอะไรมากมาย ไม่ต้องเอาใหญ่หรอก ขี้เกียจทำความสะอาด เนาะ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ ยายขอทำความสะอาดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนึง เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆ เร็วๆ ไปไหนแล้วลูกชายยาย เห็นยายถ่ายคลิปเดินหนีเปล่า <laughs> เห็นยายถ่ายคลิปเดินหนีเนาะ ไป นี่แหละบ้านเรา ไป คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ